สวัสดีตอนเย็นของวันที่ สิบแปด นะครับ เราใช้เวลาพักผ่อนอยู่ในที่พักในเมาอีสองวันกันเลยครับ ตื่นกินตื่นกินนะครับ เย็นวันที่ สิบแปด เราเดินออกมา เลี้ยวซ้ายออกจากโรงแรมมาที่ร้านเมาอีไทยบิสโตรนะครับ วันนี้เราเติมพลังกันด้วยอาหารไทย บรรยากาศในร้านนะครับ เริ่มด้วย Red Wine เพื่อเพิ่มพลังความอบอุ่นให้แก่ร่างกายนิดนึงนะครับ ส่วนอาหารวันนี้นะครับ เราสั่งเป็นขี้เมาทะเลนะครับ กับเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะครับ ไก่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทานไม่หมดนะครับ ทานแต่เครื่องนะครับ ก็ไวน์หมดไปแล้วนะครับ แต่เส้นเหลือเอาไว้นะครับ เราเดินกลับมาผ่านร้านไอศครีมเจลาโต้นะครับ แต่ด้วยความที่ค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ เราก็เลยไม่ได้แวะ แต่คนก็เยอะอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นครับ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมครับ เรามุ่งหน้าย้อนกลับไปทาง Red Hill ฮาเลคาร่านะครับ ซ้ายมือที่เราผ่านเป็นฟาร์มกังหันลม เทือกเขาเบื้องหน้าทางด้านขวามือนั่นนะครับ คือ Red Hill Haleakala เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตามทางเราก็จะผ่านสวนเกษตรหลากหลายชนิดนะครับ หลังจากนั้นเราเริ่มไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายของเราคือระดับ หนึ่งหมื่น ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ เมื่อเราขับมาได้ประมาณสัก สามพัน ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล ก็จ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ สามสิบ ยู เอส มองเห็นหอดูดาวไกลๆนะครับ สักพักหนึ่งเราก็มาจอดนะครับที่จุดสูงสุดของพีค เราเดินไต่ขึ้นไปบนบันไดอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อไปยังจุดสูงสุด สตาร์ก็เดินตามมานะครับ เราเตรียมชุดมาแบบสบายๆ แต่ปรากฏว่าอากาศข้างบนนี้หนาวมากครับ ตรงนี้นะครับเราอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่น ฟีต หรือ สามพัน กว่าเมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเล เราใช้ระยะเวลาเดินทางขึ้นมาตรงนี้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ จึงมาถึงซัมมิต ไกลๆที่เรามองเห็นก็คือหอสังเกตดาว ด้วยความที่เราตั้งใจจะขึ้นมาบนนี้ไม่นานนัก เราก็เลยไม่ค่อยได้เตรียมเสื้อผ้ามารับมือกับอากาศด้านบนนี้นะครับ ซึ่ง อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าองศาเซลเซียสนะครับ ก็เย็นพอสมควรเลยสำหรับเสื้อผ้าที่เราแต่งมาในเช้าวันนี้ จุดที่เรามาเที่ยวชมในเช้าวันนี้นะครับ เป็นจุดสูงสุดของเกาะเมาอีนะครับ เป็นสภาพดินสีแดงที่เรียกว่า Red Hill เลยนะครับ เหมือนกับอยู่บนดาวอังคารเลยนะครับ สตาร์มาแล้ว แดดจัดครับ แต่ลมหนาวพัดมาได้ความรู้สึกเย็นสบายดีมากเลยครับ
เห็นภูเขาสองลูกนั้นไหม นั่นภูเขาลูกเกาะใหญ่ฮาวาย นั่นแหละหมื่นสามฟุต ตั้งสองลูกเลย
Big Island เหรอ
อืมนั่นแหละ เขาบอกว่ามันจะขึ้นอะไรนะ เกินเมฆไปเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นหอสังเกตการณ์หรือหอดูดาวของทางองค์การอวกาศนะครับ หรือ นาซานั่นเองนะครับ พื้นดินจะเป็นสีแดงเลยนะครับ จึงเรียกว่า Red Hill นะครับ เราเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของ
ไม่ได้เอาแจ็คเก็ตมาด้วยเนาะ
ซัมมิตนะครับ เพื่อไปดูบรรยากาศอีกด้านหนึ่ง
หนาวไหม
ขณะนี้เราอยู่เหนือระดับน้ำทะเลที่ประมาณ สามพัน กว่าเมตรนะครับ หรือ หนึ่งหมื่น กว่าฟีต อากาศเบาบางครับ เรารู้สึกได้เวลาเราเดินขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของซัมมิตนี้นะครับ เพื่อดูให้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย สตาร์กำลังชี้เป้าก่อนนะครับ ว่าเราจะไปทางไหนต่อเราอยู่เหนือเมฆตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเวลาใดก็ตาม เพราะว่ายอดเขาตรงนี้
อยู่สูงกว่าเมฆเยอะเลย
อยู่ ถือว่าอยู่สูงมากจากระดับน้ำทะเลนะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งแดดจัด อากาศหนาวลมแรงมากเลยครับ เหมือนเดินอยู่บนดาวอังคาร จึงได้ชื่อว่า Red Hill นะครับเราเดินย้อนกลับมาตรงที่จอดรถด้านล่างนะครับ เพื่อไปทำกิจกรรม
มันคือ
ผ่าน
ไม่เป็นแบบนี้
เส้นทางเดินที่เหมือนเดินอยู่บนดาวอังคารจริงๆนะครับ
เรียกไม่ถูก
ตรงนี้คือส่วนที่เป็นไฮไลท์ของ Red Hill เลยครับภาพถ่ายนี้ไม่ได้ตกแต่งใดๆนะครับ เป็นสีตามธรรมชาติ สีสันสวยแปลกตามีเสน่ห์มากนะครับ
The certificate.
เรามาทำการรับ certificate นะครับ
Thousand feet.
ว่าเรามาถึงจุดที่เป็น Summit นะครับของ Red Hill นะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ต้องทำเองนะครับ แต่มีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่นะครับ รับ certificate แล้วนะครับ เราก็เข้าชมนิทรรศการบ้างนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของหินนะครับ และบรรยากาศ ตอนนี้เราต่อคิวนะครับ เพื่อดู stellar ครับ คือดูพระอาทิตย์กับ spot นะครับ
Hawaii gets down to nineteen and the sun goes to the Big Island. Twice a year.
เราอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากครับ สิ่งที่เราส่องไปก็จะเห็นเป็น Red Spot นะครับ หรือจุดดับบนพระอาทิตย์นั่นเอง
เห็นแล้วเหรอ
โอเคครับ เราจบกิจกรรมช่วงแรกของ Red Hill ครับ